โชว์หน่อยยกโชว์หน่อย ยกโชว์หน่อย SunitJo Travel Channel ครับนี่ปลาอินทรีครับอืมตัวนี้กี่โลเอ่ย ตัวนี้ประมาณห้าโลได้ห้าโลได้นะครับ ตัวใหญ่มาก อ่านี่ครับ ช่วงนี้อินทรีเข้าเยอะนะฮะ
ตัวนี้นักเนียน
โอ้นี่ครับมาอีกตัวแล้วครับกำลังเข้าเลยครับเพียบเลยครับอินทรีนั่นเลยครับ
ไปนะ
โอ้ช่วงนี้อินทรีเข้านะฮะโอ้
ไม่อยู่แล้ววะ
เนี่ย
นี่ครับ
อ๋อ
ถือหน่อยถือหน่อยจับหน่อย
นะครับ
จับทีเดียวจับมาหันมาหัน
หม้ออะ
มองไม่เห็นตอนนี้นะ
เออก็ตรงนี้อ่าใหญ่มากเลย นี่เลยตัวนี้ประมาณกิโล
ประมาณเจ็ดโลหกเจ็ดโล
อ่าใหญ่มากเลย
โอ้ตัวใหญ่กว่าเขาเลยกว่านี้
โอ้ย หนักยิ่งเลย
แป้งใครนะเทปทำมาเลย
อืม
เทพนี่ของเทพเอาช่างเทพก่อน
เทปตัวเดียวเหรอ
นี่เลย
เทพสองตัวนี่อีกตัว
เพียบเลย อันนี้ปลาปลาเบ็ดนะ
ปลาล่าง
ปลาลากนะใช้เบ็ดลากนะฮะ ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
สองโล สองโล
อ่าตัวนั้นผมจองสองโลหกนะ
อ้าวทีนี้ทอน
โอ้ยตัวนี้
ลากกันเนี่ย
ตัวนี้เท้ากันไหม
โอ้ใหญ่มากเลย
ใกล้เคียงกัน กิโล
เก้า
เออเก้า
ตัวใหญ่พอตัวนี้เลย
เดี๋ยวว่าจะเมา
นี่ถ้าเกิดดำดำน้ำยิงปลาได้นะสุดยอดนะครับแบบนี้
ผมกล้าเนื้อไว้สิบโลว่าช่วงซับขึ้นมา
อ๋อขอว่าทีหลังบอกขึ้นเรือรถแล้วจ้ะ รถขึ้นมาโลนะ
น้ำน้ำมันออกจาก
เบ็ดนะครับปลาเบ็ดนะฮะอินทรี
ตัวใหญ่
ห้าโลสอง
หลักเลยอะ
ห้าโลสองตัวนี้เจ็ดโลนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมาบางเบิดช่วงนี้นะฮะจะได้กินปลาเบ็ดนะฮะ ปลาอินทรีใหญ่แบบนี้นะครับ เยอะมากครับ ที่นี่เป็น แหล่งรับซื้อได้ของแพ เจ๊ดวงนะครับ ไต ไตเมธนะฮะ ไตแมนนะไตแมนนะฮะ อันนี้ก็เป็นไตแมนแล้วก็รับซื้อปลาด้วยทุกชนิดนะที่นี่ครับ ดูครับ
ต้องเป็นตัวต้องโลป่ะ
ไปตกมา
เฮ้ยตัวนี้ได้เป็นหมื่นเลยเนี่ยตั้งแต่ออกมา
โลก่อน
หล่นไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่ต้องจ้างไฟไม่ต้องจ้าง
ครึ่งโลนะแก
เฮ้ย
อ่าขายอยู่เหรอ
สามตัวสามตัว
โอ้ตัวเนี้ยได้สิบโลไหมเนี่ยเนี่ยได้มาต่อ
โล
โอ้ตัวนี้ก็ไปเคียง
น้องบอกขึ้นไปยัง
ฮะ
ขึ้นไปยัง
ครึ่งโลได้ตั้งแต่
ไปไหน
กินเลย
ไปไหน
เย้ไปไหนไปไหนกินเลยเย้พร้อมครับ
เดี๋ยวตัวนี้ผมเอานะ
ครับได้เลยครับ
ตัวเล็ก ตัวนี้นะโอ้โห หั่นเป็นบ้องเป็นบ้องแล้วทอดนะครับสุดยอดนะครับแล้วก็ใส่อ่าเขาเรียกอะไรอ่า น้ำยำนะเป็น ใส่พริกเอ่อใส่หัวหอมนะ แล้วก็ใส่เอ่อ มะม่วงนะครับ ใส่มะม่วงแล้วก็ใส่เอ่อมะม่วงหิมพานต์นะเป็นเครื่องยำมันหวานนะครับเปรี้ยวหวานนะสุดยอดนะครับ ทอดเป็นบ้องนะฮะ เป็นปลากินปลานะครับตัวใหญ่มาก
ไปเจ้าปลาคิดถึง เจ้าปลา
ปิดไม่มิดเลยครับตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าลังนะทำไงครับตัดหางไหม ต้องตัดหางแล้วครับไม่ต้องตัดนะ
<laughs> ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดรอ
เนี่ยปลาใหญ่ๆนี่คนกรุงเทพได้กินทั้งนั้นแล้วครับนี่ครับเผื่อส่งนอกด้วยนะครับพวกนี้ เข้ามหาชัยนะฮะ ต้องงอไว้ให้มันตัวใหญ่มากนะ ดูครับเขาไปตกเบ็ดตกอะไรมากันพอได้มาก็มาขายที่นี่กันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมงานอันนี้อันทัวร์มาแล้วก็เดี๋ยวเราไปดำน้ำยิงปลานะครับพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับเพื่อนๆนะฮะอันนี้เป็น
วิ่งเลย
เอาไหมซื้อไหม เขาขายนะครับ
เอาเอากี่โลครับ
<laughs> อ๋อไปส่งน้ำแหม อ๋อมาเพื่อนมาส่งน้ำโอ้โหผมนึกว่ามาซื้อปลานะครับ ไอ้ตัวนี้กี่เท่าไหร่ครับกิโล
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามก็ดู
ชั่งหน่อย ยังไม่ได้ชั่งเลยใช่ไหม
ช่างนะครับสุดทาง
ของผมเขาเอาราคาย่อมเยานะครับปกติโลละหกสิบเขาคิดร้อยหนึ่งนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับ
ฮะ ได้มาพี่นะครับ
เขาจะมาสองรอบนะครับรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายนะเดี๋ยวรอบบ่ายมีคนออกอีกนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้เขาก็จะมา ขายวันนี้นะฮะ
เต็มแน่
นี่ก้อนหนึ่งมันไม่ใส่เข้าไปแล้ว อ๋อนี่ได้หมึกนะได้หมึกก็มาขาย
นี่ได้หมึกเยอะ
หนึ่งโลพอดี
ไปวัดไปวัดไปวัด
สายวัด
ไต้หวัน
ใหญ่แน่
อ่าต้นกระดาษกันนะ
หมึกหอม
เก้าขีดเก้าขีด
เก้าขีดนี่ผมเอาก็แล้ว
โอเค
เอาสองอย่างเลย
ฮะ
เดี๋ยววันนี้อันนี้อันทัวร์มาครับซื้อไว้ให้กินกันหน่อยนะครับเย็นนี้นะครับ หมึกหอมนะครับ
อ๋อได้กันเช้าวัน
กินกันมื้อเย็นนี่หมึกหอมนะครับส่วนนี้เลย
ทำไมถ่ายแต่รูปเหรอ
ครับ
ติดบอร์ด
<laughs> หมึกหอม มีสองตัวนะ หมึกหอมนี่โอ้โหยำยำอร่อยมากนะฮะนี่ยังสดอยู่เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ปลาอินทรีย์สุดยอด Kingfish in บางเบิด Thailand.